แม่ใครครับ ไข่เต็มท้องเลยครับเนี่ย นี่อีกตัวนึงครับ ไข่เต็มท้องเลย แม่ใคร <laughs> ได้แล้วครับกบใหญ่ตัวนึง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮาเดินทางมาจับอึ่งแล้วครับมื้อนี้ มาพร้อมกับทีมงานเฮาชุดใหญ่แล้วครับมื้อนี้ถือว่าเป็นอีกมื้อนึงเนาะที่เฮารวมพลชุดใหญ่ครับตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วล่ะครับตอนนี้ก็ได้เฮาก็สิพักหลบฝนจักหน่อยครับนี่ครับบ่าวดอนของเฮาวิถีคนมักรอครับส่วนเบิ่งทีมงานนี่เบิ่งพี่ใหญ่ของเฮาผู้หน้านำทีมครับเบิ่งนำทีมแต่ละคนเนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ชุดใหญ่เลยครับมื้อนี้ถือว่าชุดใหญ่ครับมื้อนี้จากคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
เดี๋ยวเจอนี่ เห็ดแล้ว
11 11 คนครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันเบิ่งเบิ่งเบิ่งไออุปกรณ์เขาเนี่ย
เบิ่งอุปกรณ์โอ้เบิ่งนะครับเบิ่งอุปกรณ์นะครับเนี่ยเป็นมืออาชีพอยู่ครับเนี่ยถือว่าเป็นมืออาชีพ
เบิ่งอุปกรณ์ เก้สองอันนี้เก้สองเลย
สังเกตเบิ่งนะครับเป็นมืออาชีพ ไปแล้วครับจังใดเฮาก็สิไปรุ่นน้ำกันอีกทีนึงเนาะครับเนาะมื้อนี้สิหมานบ่หมานเนาะ
คันเป็นเก้ นี่พี่ผมนี่ พี่ได้คันเป็นเก้
โอ้นี่เลย
นี่ผมนี่คันเป็นเก้
ครับจังใดก็พบพ้อกันอยู่หนองอึ่งพุ่นละครับเฮาสิหาอึ่งพ่อจักทุ่มมื้อนี้ก็รุ่นไปน้ำกันละครับ
ควัน เพราะรออะไรจิตใจเนาะ
ไปเลยครับพุ่นละ มื้อนี้อยู่หม่องใดก็ลูกพี่เนี่ยหม่องนี้
อยู่
อำเภอหยังตำบลหยัง
เพื่อเทพสถิต
ได้สถิตอีกแล้ว
เทพสถิตตั้งไหน เอากับเพื่อเทพสถิตตัว
อ๋อ
เขาอยู่อำเภอเทพสถิตแต่เขาจะไปจับ เขาสิไปวังตะเข้
บ่มองเนี่ยโอ้เฮาสิไปจับอึ่งวังตะเคีย
วังตะเข้
โอเคครับตามนั้นเนาะ
อำเภอหนองบัวระเว
ตอนนี้อยู่อำเภอเทพสถิตแต่ว่าหม่องสิไปจับอึ่งอยู่ตำบลวังตะเคีย อำเภอหนองบัวระวี
หนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ
จังหวัด ชัยภูมิ
ค่ะ
โอเคครับ ไปแล้วครับพ่อๆกันอยู่หนองอึ่งเนาะครับวันนี้ นะครับตัวแรกของเขา แล้ว <laughs> ครับ บอกครับเพิ่นว่ามันออกเต็มถนนเลยครับเก็บอยู่ข้างถนนอยู่ปรึกษากันอยู่ว่าเขาสิไปทางใดต่อ ครับได้ผู้ละหลายตัวแล้วเด้อนะ ไปครับรุ่นเขาบวกกันอีกที่นึงเนาะครับเนาะ เก็บอยู่ข้างถนนนี่ได้ผู้ละหลายแล้วเด้อครับนะ มาอีกแล้วครับ ตัวนึง <laughs> ยังบ่ทันได้ไปใส่ม้าใส่อยู่ครับ ทีมงานเขา ไปครับเขาบ่อเลยบัดนี้เขามองมันพุ่นละ
ขึ้นเด็กตัวนึง
นั่นละเขาสามตัวนี่ละ นี่ละเห็นแล้ว นี่ครับ จับอยู่ข้างทางเลยครับบัดนี้ <laughs> ครับ ครับมา จับไปเรื่อยๆก่อนครับบ่ทันได้ถึงบวกดอก <laughs> ครับ บ่ทันได้ถอดฮอดสุดนะ ครับ ทีมงานเขาจับอยู่เต็มอยู่ครับมัน บ่ทันได้ฮอดหมองอึ้งอยู่ครับ ตอนนี้เขาลงมาฮอดบวกอึ้งแล้วเด้อครับพี่น้องฟังเสียงครับแต่เขาที่หาเก็บ นี่แหละครับอึ้งโคกไปก่อนเนาะ ครับ กบครับจังไดที่คุบได้เนาะบาดน่ะ <laughs> ได้แล้วครับกบใหญ่เขาตัวหนึงโอ้อันสิคุบบ่ได้ เดี๋ยว ต้องให้พี่น้องฟังเสียงอึ่งนำกันครับผมคนหลาย ครับ นี่ไม่เขาสั่น <laughs> ตักบ่ถึงดอกครับไปเขาไปหาอึ่งโคกพุ่นละเนาะครับเนาะ หาเก็บหาเลี้ยงบ่อน้ำโคกพุ่นละครับไป นี่ตัวแม่ครับนี่แม่ไข่ <laughs> ครับไข่เต็มท้องเลย นี่อีกคู่หนึ่งครับหัวกระสิออกมา ออกจากดิน นี่ตัวหนึ่งครับ โอ้ ครับ
ตัวนึงนี่สอง
นี่ครับ
นี่สองตัว
นี่อีก อึ่งตัวบ่ใหญ่ครับ นี่อีกตัวหนึ่ง กำลังโผล่หัวออก
ใหญ่อีกตัวหนึ่ง
โอ้ครับ
โอ้มีนั่นอยู่หรอก
นี่ครับตัวหนึ่ง โอ้มือนี่เป็นก้อนขี้ไถครับย่างยากเนี่ย แต่ว่าก็มีอึ่งให้เก็บอยู่ ครับ ย่างยากอยู่ครับ อ๋อ คอยเก็บไปสิล่ะเนาะครับเนาะ สังเกตเบื้องตีนครับ เบื้องตีนย่างแต่ละก้าวนะ โอ้ ครับสามตัว นี่สองตัวครับเนี่ยตัวหนึ่ง อึ่งตัวบ่ใหญ่ครับแต่ว่าก็ถือว่า หลายอยู่ครับนะ จับไปเรื่อยๆแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตัวละสองสามตัว หนึ่ง สอง อีกตัวหนึ่ง สาม นี่อีกตัวหนึ่งครับ หนึ่ง โอ้หอยเฮาลม โอ้เป็นก้อนขี้ไถครับ มื้อนี้จับยากกว่าทุกมื้อแล้วครับมื้อนี้ย่างก้อนขี้ไถครับ มีบางท่านถามว่า อึ่งมันเป็นอย่างคือบ่ออกอยู่น้ำสั้น <laughs> อึ่งซุ้มนี่มันสิลงไปหนองที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งที่มันห้องอยู่ข้างเขาจับนี่แหละครับ เขาก็มาลัดจับเอาก่อนที่มันสิลงน้ำเนาะครับเนาะ พูดถึงว่าถ้ามันลงน้ำแล้วมันก็สิ จับยากครับเขาก็มาลัดจับเอาจังซี่แหละเนาะครับเนาะ มื้อนี้อาจจะถ่ายทำ <laughs> ลำบากเนี่ยครับเอา หลุดมือแล้วเอาอีก ครับตัวนี้เพิ่งออกจากดินครับเนี่ย นี่ครับ เพิ่งออกจากก้อนหินนะ อันนี้เป็นการหาอยู่หากินแบบวิถีคนอีสานบ้านของลูกจ้างอิสระเด้อครับ สำหรับท่านที่ บ่มักก็ <laughs> ผ่านได้นะครับ นี่ เป็นวิถีชีวิตเนาะครับเนาะ โอ้ตัวนี้บักใหญ่เลยครับ โอ้อึ่งไข่ครับตัวเนี้ย ให้พี่น้องเบิ่งได้หลายปานใดแล้ว โอ้นะครับ ก็ได้ประมาณโลกว่าๆแล้วครับ2 โลเกือบ2 โลแล้วครับ โอ้เบิ่งรองเท้าครับ เบิ่งรองเท้า ครับเขาก็ทายจากถุงนี่มาใส่นี่เรานะครับเนาะนะครับผลงานเนาะให้พี่น้องเบิ่งก่อนตอนนะครับ ครับถือว่าคืออยู่ได้นะครับเนาะมือนี่นะครับเป็นอีกมือหนึ่งที่คือล่ะครับ ถือว่าหมานอยู่ ประมาณ3 โลกว่าๆนี่แหละครับเนี่ย นะครับลุ้นน้ำกันต่อไปครับ
เดี๋ยว ลูกจ้างมาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วไม่ได้พี่น้องลูกจ้างอ่ะ เขียดหัวทั้งเลยอู้เนี่ย ระยะจักเมตรอยู่เนี่ย จัก20 เมตรนี่เหรอครับลูกจ้างมันอยู่เนี่ย มันอยู่
ลูกจับ
ลูกน้ำ เบิ่งแล้วได้ อยู่มุมเดียวเลยครับโอ้ได้ใส่ยามเลยเตี่ย
ไปละซ้ำเกือบซ้ำกันนี่หรอมั้ง โอ้ตีนก็มีแต่ขี้ตมครับ โอ้ คันบ่ลุยเอายังซี่ก็บ่ได้ครับมันพอได้จับอยู่เนาะเอาจังซี่ละ โว้ยโมแมนตัวนี้เขียดตะปาดเฮ้ย โอ้ยลมขี้ตม รอบนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ได้ครับเนี่ย ไปใส่ถุงไว้คือเก่าแล้วครับ เนี่ยเขาไปเทไว้หอก็ มาจับไม้นะครับเนาะเนี่ย นะครับรุ่นน้ำกันต่อไป อึ่งแม่ไข่ครับ ไข่เต็มท้องเลยครับเนี่ย ตัวนี้อึ่งไข่ครับ แม่ไข่ครับ ไข่เต็มท้องเลย เบิ่งอึ่งตัวนี้ครับ กลมบล็อกเลย ตัวอ้วนหลายไข่เต็มท้องเลยเนี่ย โอ้ไข่ไหมครับเต็มท้องเลย คุณนะ เบิ่งอึ่งตัวนี้ครับ แม่ไข่ <laughs> โอ้ ขึ้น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  <laughs> โอ้ย โอ้ เห็นแวบๆอีกแล้ว สิลงน้ำ ครับ คู่หนึ่ง เกือบมันลงน้ำหรอครับนะพอดีมันเหลียวไม่เห็นพอดี ว่ามันอึ้งไปเขียดอีโม่ตัวไหน <laughs> เขียดอีโม่ก็เอาแล้วเนาะครับเนาะเอา เขียดอีโม่ก็เอาไปแล้ว มื้อนี้เป็นอึ่งจับอึ่งตาซะส่วนหลายครับมื้อนี้ อึ่งตักบ่ค่อยได้เลยครับ มาเบิ่งสรุปผลงานการ หาอึ่งของเฮาครับมื้อนี้เฮาก็แยกจากทีมงานชุดใหญ่มาครับนี่ก็เหลืออยู่5คนครับมื้อนี้นะครับเฮาก็เหลืออยู่1 2 3 4แล้วก็5ครับ เหลืออยู่5คนครับมื้อนี้ สำหรับซอดเช้าเนาะมื้อนี้เฮาก็หาจน พุ่นละครับเกือบเช้าพุ่นละ เอาเบิ่งผลงานเลยครับเนี่ยผลงานของแต่ละคนก็ถือว่าหมานหลายอยู่ครับ ครับแต่ละคนยังถุงนี้ก็เป็นโอ้เป็น10โลครับนะ อันนี้อีกอันนี้ของบ้าวบ่อยครับ10กว่าโลคือเก่า อันนี้ของเฮาครับ เฮาได้สอบเดียวนี่แหละ โอ้อันนี้ก็ประมาณ7โลครับได้อยู่ บ่ขาดครับ อันนี้ คือจะแม่นของบ้าวดอนครับนะของบ้าวดอนโอ้โหบ่ธรรมดาด้วยนี่โอ้10โลมี10โลครับเนี่ยอย่างต่ำๆ10โลแล้วครับเนี่ย นี่อีก นี่ของบ้าวเพชรแม่นบ่เนี่ยโอ้ โหบ่าวเพชรแต่ถุงนี้ก็10โล บ่าวเพชรนี่ประมาณ10กว่าโลครับอันนี้ประมาณ3โลประมาณ13 14โลบ่ขาดครับของบ่าวเพชรเนาะ ในนั้นก็มีอีกครับ เอาละครับสรุปผลงานของเขาก็คือว่ากับหมานกันเนี่ยทุกคนอยู่นะครับเนาะแต่ว่าทีมงานชุดใหญ่เขายังบ่ได้เห็นครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะหมานที่กันนี่แหละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เขาก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละครับจังใดก็พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ มาเบิ่งผลงานครับบัดนะ แกให้เบิ่งมื้อนี้มีแต่อึ่งเผานะครับหรือว่าอึ่งปากขวดล่ะครับหรือว่าอึ่งโกกเนาะครับเนาะ ไปเทให้พี่น้องเบิ่งนำกันเลยครับบัดนะ สั่งมาแล้วนะครับได้7 กิโลครับ ครับ <laughs> ได้7 กิโลครับผมสั่งเมื่อกี้เนี่ยเราก็เอามานี่เนาะเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับบัดนี้นี่แหละครับ มื้อนี้มีแต่อึ่งเผาเลยครับนี่ล้วนๆเลยครับ คือว่าอึ่งกระโดนแล้วเนาะครับเนาะ ครับให้เบิ่งผลงานของเขาชัดๆอีกทีนึงครับ อึ่งไข่ มื้อนี้อึ่งแม่บ่ค่อยหลายครับมื้อนี้เพราะว่าเขาจับอยู่เทิงโคกเนาะ ครับ ครับอึ่งแม่ โอ้ครับไข่ก็งามอยู่โอ้เตียนออกแล้วครับให้จับให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเนาะเนี่ยครับ เอาละครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะมื้อนี้หมาน7 กิโลครับ อึ่งเผาล้วนๆครับ